ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พอดีว่าก็กลับมาเริ่มงานนะครับ ก็กลับมาได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นะครับ กลับมาเมื่อวานก็วันอังคารนะครับพอดีว่าจะรีบกลับมานะครับ ที่ว่าไปซื้อเหล็กเพื่อนๆในเฟซจะเห็นนะว่าผมไปซื้อเหล็กแป๊บนะครับ1 นิ้ว 2มานะครับ หนา 2.3 มิลลิเมตรนะครับ มาเพื่อที่จะทำโครงหน้าตรงนี้นะครับ แต่พอดี เครื่องดัดแป๊บผมมีปัญหาก็คือ ผมส่งกลับไปเคลมและมันรั่วนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำโครงหน้านะครับ ก็เลย วันนี้นะครับ วันพุธ ก็เลยมาทำตัวครอบเกียร์นะครับ ตัวครอบเกียร์ตัวนี้นะครับ ตัวครอบเกียร์ แล้วเมื่อ EP ที่ 18 นะครับ พอดีมันมีทำอะไรหลายอย่างเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าไม่ได้รีวิว เพราะว่าด้วย พอดีเพื่อนผมมาช่วยกันถ่ายทำนะครับ ก็เลยไม่ได้ ลง detail เรื่อง accessory หรือว่าชิ้นส่วนต่างๆ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ พอดีว่าต้องรีบถ่ายแล้วก็รีบแยกย้ายกันกลับนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ว่าตั้งแต่เมื่อ ใน EP 18 เนี่ย เรามีทำชิ้นส่วนอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ อ่ะก็มาเริ่มกันเลยนะครับ EP ที่ 18 เนี่ย ใน EP นั้นน่ะมันมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็คือตัวดึงนะครับ ดึงสายพานนะครับ ชุดนี้นะครับ คือรถประเภทพวกนี้นะครับ คลัตช์อ่ะมันออกตัวไม่นิ่มนะครับ มันออกตัวไม่นิ่มนะครับ ถ้าเราอยากให้มันนิ่มนะครับ ก็คือต้องทำให้สายพานมันหย่อนนะครับ ก็ ระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่ถึงกับหย่อนมากนะครับ ต้องไม่ถึงกับหย่อนมากนะครับ แต่เวลาเราบรรทุกหนักนะครับ เวลาเราบรรทุกหนักเนี่ย มันก็จะมี torque ถูกไหมครับ มันก็ต้องมีแรงที่จะต้องให้มันตึงนะครับ เราก็จะทำตัวให้ตัวนี้ลงนะครับ พอตัวนี้ลงเสร็จปุ๊บนะครับ ลูกเตะตัวนี้ก็จะลงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ลงนะมันก็จะลงแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะยกขึ้น เวลาเราออกตัวเราก็ยกขึ้นไว้นะครับ มันจะได้ออกตัวนิ่มๆหน่อยนะครับ มันก็จะได้ไม่ออกตัวกระชากนะครับ จำเป็นไหมนะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่หลังจากที่ผมแลบมาแล้วก็คือทำมาทดสอบมาอยากจะให้มันเป็นยังไงก็คือแบบนี้ work สุดนะครับ นิ่มออกตัวนิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยได้ก็คือ เวลา สตาร์ทจะเบานะครับ แล้วก็ เวลาอะไรเขาเรียกออกตัวเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่เครื่องจะดับเนี่ยก็คือไม่มีถ้าบางทีออกตัวถ้าทำแบบนี้ออกตัวเกียร์2ได้นะครับ ออกตัวเกียร์2ได้เกียร์3ได้นะครับเหยียบคันเร่งช่วยหน่อยๆอันนี้ก็ออกตัวเกียร์3ได้ สายพานก็จะฟรีฟรีนิดๆนะครับ แต่ถ้าเราไปเอาตัวนี้ลงเลยเนี่ย เอาลูกเตะลงเลยเนี่ยคือออกตัวเกียร์3ดับนะออกตัวเกียร์2ก็ดับเลยนะครับ ก็ช่วยได้นะครับตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็พอ เสร็จตัวนี้นะครับก็พอมาวันนี้ผมก็ต้องมาใส่ชุดนี้นะครับชุดครอบเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เช็ดพื้นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับรอ ตัว เครื่องดัดแป๊บเข้ามานะครับที่เคลมและส่งกลับเข้ามานะครับ รอนะครับรอแล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือใส่ฟิวส์นะครับ ใส่ฟิวส์นะฟิวส์พอดีผมต่อใช้ไปก่อนนะพอดีเพิ่งมานะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคัตเอาท์ด้วยนะครับ คัตเอาท์ตัดระบบก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับหรืออาจจะอยู่ที่หน้าคอนโซลเดี๋ยวดูก่อนอีกทีนะครับ จะเป็นคัตเอาท์นะครับ ตัดสายเมนนะครับเวลาเราจอดรถเนี่ยนะครับไฟมันจะได้ไม่รั่วไม่ซึมนะครับจะได้ใช้แบตเตอรี่ด้วยกันนานๆนะครับ เพราะตัวนี้พอดีว่าผมไม่ได้ใส่ตัวไดชาร์จให้นะครับแต่ว่า ตัวนี้มันมีชาร์จอยู่แล้วนะครับมันมีชาร์จอยู่แล้วถ้าเราใช้งานเนี่ยมันชาร์จอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ชาร์จไม่ได้ไวมากเหมือนกับพวกไดชาร์จนะครับแต่ว่าใช้ได้ปกตินะครับแต่เวลาเราจอดรถนะครับก็ให้นะฮะ sub breaker นะครับเป็นเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งให้นะครับ sub breaker มันก็จะใช้ได้ยาวๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครได้ไปเนี่ยผมก็จะ แถมนะครับ ชุดชาร์จแบตเตอรี่นะครับไปให้อีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อยามฉุกเฉินนะครับบางทีจอดไว้บ้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆ ผมติดไว้ให้เฉยๆนะครับ ถ้าเกิดมันฉุกเฉินอะไรขึ้นมาคุณสตาร์ทขี่ได้ปกติไม่มีอะไรนะครับดึงได้เลยนะครับแต่ผมติดไว้ให้เผื่อฉุกเฉินนะครับก็มีติดไปให้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครสนใจที่จะเอาตัวนี้ไปนะ ก็ผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะแถมนะครับ แต่ถ้าใครจะเอาตัวนี้แล้วบอกช่างติดไดชาร์จให้ตัวได้ไหมก็ได้นะครับติดให้ได้เหมือนกันนะครับติดให้ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่นะครับก็ดูกันเอานะครับ แต่สำหรับตัวนี้ผมดูเอาแบบว่าสมเหตุสมผลเนี่ยตัวนี้ถือว่า โอเคแล้วนะครับโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวใส่หลังคาใส่ชุด ไฟหน้านะครับไฟท้ายนี่ก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สั่งมาเรียบร้อยแล้วไฟหน้านี่สั่งมาจากจีนนะครับ ดวงก็ประมาณ700กว่าบาทนะครับดวงก็ประมาณ700นะครับและชุดคอนโซลนี่ก็จะมีในเรื่องของหน้าปัดนะครับหน้าปัดวัดชั่วโมงการทำงานนะก็คือแทนไมล์นะครับเพื่อเราจะได้ อะไรอ่ะเพื่อเราจะได้ ถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับตรงตามที่ ใบรับประกันกำหนดนะครับว่า50ชั่วโมง100ชั่วโมงถ่ายน้ำมันเครื่องทีอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เราจะได้มีตัววัดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ จะมีปัญหาในเรื่องของเกิดพังอะไรขึ้นมาเราก็ไม่รู้ไงว่าจะเติมเมื่อไหร่หรืออะไร เราก็เลยเอา ไมล์ของชั่วโมงวัดชั่วโมงการทำงานให้นะครับติด1ตัวนะครับแล้วก็ไมล์ ตัวดิจิตอลของ ตัววัดแบตเตอรี่นะครับให้ด้วยนะครับ ตัวสำหรับตัวนี้นะอันนี้คือที่พูดเนี่ยก็คือผมสั่งไว้หมดแล้วนะรอติดตั้งอย่างเดียวนะครับรอติดตั้งอย่างเดียวแต่ว่าดีว่าค่อยๆทำไปนะครับเพราะว่า อยากทำงานออกมาให้มันสวยหน่อยนะ ก็ประมาณนี้นะครับความคืบหน้านะครับ ก็ส่วนเรื่องขับนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกอย่างผ่านหมดแล้วนะครับ ผ่านหมดแล้วเดี๋ยวมีพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ ผมจะใส่ โช้คหลัง นะครับใส่โช้คหลัง พอดีว่าทำไม่ทันนะครับวันนี้มืดก่อนวันนี้ฝนจะมาแล้วนะ ฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวจะใส่พอดี เดี๋ยวจะใส่โช้คหลังน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับEP ที่19แล้วนะครับ EP ที่19แล้วสำหรับใครที่ติดตามมาตลอดนะครับก็ขอขอบพระคุณมากเลยทีเดียวนะครับ พอดีว่า ทางผมเองก็นะครับ พอดี มีธุระนะครับช่วงนี้ก็ทำให้งานล่าช้าไปหน่อยนะครับส่วนเดี๋ยวจะให้มาดูนะครับว่าตัวดัดท่อที่มันมีปัญหา ก็คือที่จริงมีหมดแล้วนะครับ มีหมดแล้วนะ มีหมดแล้วดัดแล้วด้วยนะครับแต่ว่า เกิด ปั๊มรั่วซะก่อนนะครับปั๊มรั่วซะก่อนก็เลย ทุกคนก็เลยยังไม่ได้เห็นหน้ามันนะยังไม่ได้เห็นหน้าของรถตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวถ้าได้มายังไงนะครับเริ่มใส่หน้ารถเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยว พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอดีว่าน่าจะไม่รอดแล้วผมต้องปิดร้านแล้วนะครับ ตกแน่ๆดูท่านะครับลมแรงแล้วเดี๋ยวก็เอาไว้เจอกันนะครับพรุ่งนี้นะครับตอนใส่โช้คหลังเสร็จนะครับ แล้วก็มาดูความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้รถคันนี้ด้วยนะครับว่า จะออกมารูปแบบไหนนะครับใครถูกใจยังไงก็ พูดคุยกันได้นะครับในข้อความนะครับใน YouTube นะครับ ไงก็สำหรับใครที่ดูจนจบก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับขอขอบพระคุณจริงๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปยาวๆนะฮะก็ ตอนนี้ส่วนที่ใครรอที่จะให้ผมทำให้นะก็ ขอเวลาผมนิดนึงนะครับพอดีว่าเดี๋ยวจะมีคนมาสมัครงานนะอีก2คนนะครับ พอดีก็รอ เขามาสัมภาษณ์ก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงทำอะไรได้บ้างนะถ้าได้คนงานเข้ามาเนี่ยงานมันก็จะคืบหน้าแล้วก็ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ แผนต่อไปก็คือเดี๋ยวผมจะขยายนะครับ เทพื้นขยายตรงนี้อีกนะครับ สัก10 เมตรนะครับ ยาว 15 เมตรนะครับ เพื่อที่จะนะครับรองรับนะครับกับรถต่างๆที่ผมจะทำขึ้นมานะครับพอดีว่าตรงนี้มันแคบไปนะ เดี๋ยวผมจะมีตัวเครื่องจักรเข้ามาอีกนะ ก็เดี๋ยวมันแคบไปก็เดี๋ยวจะมีขยายไปอีกนะครับ เรื่อยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ